ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเจวิเคหะมหาชัยนะครับ เจ๊ครับที่ร้านมีขายอะไรบ้างครับ
วันนี้มีกับข้าวแล้วก็เป็นขนมหวานแล้วก็เป็นขนมจีนค่ะขนมจีนก็จะมีน้ำยาป่าน้ำพริก
อืม
อันนี้เป็นน้ำยากะทิ
โอ้โห
นี่เป็นน้ำยากะทิ
ฉ่ำๆเลยครับตัวนี้คืออะไรครับ
ก็ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำพริกค่ะ
อ๋อขนมจีนน้ำพริก
ค่ะ อันนี้เป็นน้ำยาป่า
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นบัวลอยเม็ดทำเองนะคะที่ร้านเม็ดไม่ได้ซื้อใช้เผือกใช้มันทำเอง
อ๋อ ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้ถุงละ20ค่ะ ถ้าเป็นขนมหวาน20บาทหมดเลย
อ๋อโซนนี้เนาะ
กินอะไรดีคะ
อ่ะ
อันนี้ขนมหวาน20บาทหมดเลย ยกเว้นบัวลอยใส่ไข่30นอกนั้น 20หมดเลย
อ๋อ 20 บาท
อันนี้เป็นวุ้นกะทิใบเตย นี่เป็นข้าวเหนียวสังขยา
แล้วเป็นถุงนี่เหรอครับ
กับข้าวเหรอคะ อันนี้เป็นมี40บาท
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นต้มจืดก็จะ30 กับข้าวราคาไม่เท่ากันนะคะ
40 บาท 30
ขายตามราคาสินค้าเลย
อ๋อ ประมาณนี้
ขนมจีนก็ชุดละ30บาท
30เหมือนกัน
พร้อมเส้นพร้อมผักเลย
มีเส้นมีผักด้วย
ใช่ค่ะ พร้อมเส้นพร้อมผัก 30บาท
ก็จะประมาณนี้
อ่า
อ๋ออันนี้ข้าวกล่องกล่องนี่กี่บาทอะ
ถ้ากล่องเป็นกล่องละ40
กล่องละ40 บาท
40 บาท
บาท
อันนี้เราขายมานานหรือยังครับ
อ๋อ
ถ้ารุ่นแม่ก็นับมา
ถ้ารวมรุ่นแม่ก็ 33ปี
รวมๆ30 ปี ประมาณนี้
33
33
ใช่
จากตอบมาจากแม่
ต่อมาจากแม่นะ
อ๋อ
แต่ทุกวันนี้แม่ก็ทำเหมือนเดิม แต่แม่ไม่ได้ออก
มีหน้าร้านไหมฮะมีไหม
หน้าร้านก็นี่เลยค่ะ ก็ที่นี่เลยใช่
อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหมอ๋อ
ก็คือที่นี่เลยที่หน้าร้านทอง
คือใช่แต่ว่าทำที่บ้านแล้วก็ออกมาขายตรงนี้
ทำที่บ้านแล้วก็ออกมาขายตรงนี้
อ๋อ อืม โอ้โห ขายดีไหมครับช่วงนี้
พอได้
พอได้ใช่ไหม
พอได้ไม่ถึงกับดีแต่ก็ ไม่แย่เท่าไหร่
ไม่แย่เท่าไหร่
ทรงตัวพออยู่ได้
อยู่ได้เนาะโอเคโอเค
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็พออยู่ได้
และรายได้เราโดยเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับพอบอกได้ไหม
มันต่อวันมันไม่แน่นอน
ใช่
จะว่าไง วันวันหนึ่งถ้าเป็นกำไรบางวันก็ได้สัก
กินอะไรดีคะ
700 กับ 800ประมาณเนี้ยพอหารกันแล้วก็ประมาณได้ประมาณเนี้ย
700-800
ไม่ใช่ค่ะ แกงป่าไก่
ใช่
เจ็ด ลูกค้ากำลังเข้าเยอะนะ อันนี้ก็มี
ได้ค่ะได้เอาไว้ในซึ้งได้เลยนะ
เราขายอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ตรงนี้
ครับขายตรงนี้ประจำ
ประจำ
ขายตรงนี้ประจำ
ประจำใช่ขายที่นี่
ประจำเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เดียวใช่
ใช่
อ๋อ
กินอะไรดีคะ
ยังไงฝากร้านหน่อยครับพิกัดร้านหน่อย
พิกัดร้านเจวิเคหะมหาชัย
ร้านเจวิเนาะ
พิกัดร้านอยู่หน้าร้านทองเยาวราชทองใบ
อ่า
หมู่บ้านเคหะมหาชัย
โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรีวิวให้นะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ร้านเจวิเคหะมหาชัยอยู่วงต้นซอยเลยนะ
แกงป่าไก่คั่วกิ้ง
ข้างทอง
อันนี้เป็นกะเพรา
เยาวราชทองใบนะครับ
แล้วก็มีข้าวผัดหมูกับผัดซีอิ๊ว
โอเคมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ลืมไมค์พี่